ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับพี่กับผมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragonball Dokkan Battle ผมนะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครมาจินเบครับผมนะ อย่าพูดมาจินบูเบแล้วไม่ใช่มาจินเบจีต้าครับผมนะ ตัวละคร EZA ตัวใหม่ในเซิร์ฟ Global ครับผมนะ ก็เป็นตัว LR เก่ามากๆแล้วแหละ แต่ได้รับการ Awaken และมันเก่งขึ้นมากๆเลยครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาลองในด่านของมาจิบูซาก้า Only จริงๆผมได้อัดคลิปตอน Awaken ไว้แล้วแต่ว่าคลิปมันใช้ไม่ได้ครับผมนะ ก็เลยไม่เอาแล้วกันเรามาโชว์ทีมมาดีกว่าเดี๋ยวอ่านพวก skill อะไรให้ครับผมนะอ่ะความสามารถครับผมนะหลังจาก EZA แล้วก็จะได้ buff เพิ่มพลังเออเขาเรียกว่า buff Leader Skill ให้กับสายสีฟ้าคีบวกสี่ เอช พี Attack Defense บวก หนึ่งร้อยยี่สิบครับผมนะ เทียบเท่าตัวด็อกคังเฟสเก่าๆแล้วครับผมนะ แล้วก็ความสามารถครับ เพิ่มพลังโจมตีหนึ่ง turn แล้วมีโอกาสปานกลางในการ stun ศัตรูด้วย แล้วก็ถ้าไม่ตายใหญ่ครับ มีการตีทุกตัวเนาะเอออันนี้เราก็รู้ว่ามันตีทุกตัวได้ต้องเป็นท่าไม้ตายใหญ่เท่านั้นนะครับผม ถ้าไม่ตายใหญ่สามารถตีระเบิดทั้งหมดได้ โอเค เพิ่มเริ่มมาเลยก็จะได้ defense มา หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยครับผมนะ ถือว่าดีมากๆ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีบวก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ท่าไม้ตายยิ่งใช้จะยิ่งแรงครับผมนะสำหรับตัวนี้นะ ก็แนะนำอ่ะอัพเบิลไปหนักๆเลย เพราะว่ามันจะได้ไป combo คู่กับ การ stun ได้นะครับ แล้วก็คีบวกสอง แล้วก็จะลด damage ที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีบลูมาในทีม ซึ่ง จะใช้ได้ก็คงจะเป็นบลูมาเบจิต้านะฮะที่อยู่ในภาคซูเปอร์ที่เป็นเบจิต้าโดน <laughs> บลูมาโดนตีโป๊ะแล้วเบจิต้าก็จะเคาน์เตอร์ถ้าอันนั้นตัวนั้นแล้วนะสีแดง นะหรือใส่สีฟ้าก็ได้ถ้าใครไม่มีนะ แต่มันก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะฮะ ยังไม่มีแบบตัวละครดีๆสำหรับบลูมาเนาะยังใช้ไม่ได้ แล้วก็จะบวกพลังโจมตีพลังป้องกันอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีทรังเด็กครับผมนะอ่ามีทรังเด็กในทีมซึ่งไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็มีโอกาสตี critical แล้วก็คีบวกสองอีกก็คือจะได้คีหกนะนะถ้ารวมกันทุกตัว มีบูมาทรังแล้วก็โกคูต้องเป็นทรังเด็กนะครับทรังผู้ใหญ่ไม่ได้ นะอ่าก็คือจะตีคี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีเพื่อนที่โจมตีใน turn เดียวกันติดชื่อโกคู หรือว่าศัตรูที่ติดชื่อโกคูก็ได้ผมนะเออแต่ว่าไอ้นี่ต้องเป็นทรังกับบูมาต้องอยู่ในทีมเราเท่านั้น แต่ไอ้โกคูเนี่ย จะเป็นใครก็ได้เพื่อนเราก็ได้โจมตี turn เดียวกัน หรือว่าศัตรูติดชื่อโกคูก็ได้หมดครับ ซึ่งที่ผมจะใช้คู่กับตัวนี้คงจะเป็นเบจิโต้ตัวนี้ครับผมนะเพราะมันมีชื่อโกคูติดอยู่ก็น่าจะใช้ได้ มันคงต้องมันควรจะใช้ได้แล้วผมนะเออแล้วก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งของมันข้างล่างครับผม คีสิบสองแล้วก็จะตี critical เมื่อเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่า อันนี้คือจะได้คีสิบสองแบบแน่ๆไงสามารถใช้ถ้าไม่ตายเล็กได้แล้ว แล้วเราเก็บให้ครบอีกรอบ ให้ครบอีกครึ่งหนึ่งก็จะได้ถ้าไม่ตายใหญ่แล้วมันจะตี critical กับทุกตัวครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีและแจ่มมากเลย แต่ผมยังไม่ได้ค่อยได้เล่นเลยนะเลยอัพมา link skill เลยมีอยู่เท่านี้ครับผม แต่ทีมที่มันผมคิดว่าอยู่ได้กับพวกแบบสองตัวนี้ก็คงจะเป็น จอมมันบูซาก้าครับที่สามารถเล่นได้ทั้งทรังเด็กแล้วก็ โกคูครับผม ส่วนอย่างอื่น อันนี้ก็เล่นโกคูได้จะเล่นทรังเด็กไม่ได้ครับผม อันนี้เพียวไซย่าเล่นได้แค่โกคูครับทรังเด็กไม่ได้เบจิต้าแฟมิลี่เล่นเล่นได้แค่ทรังเด็ก เบจิไอโกคูจะใช้ไม่ได้ นอกจากจะมีการ์ดไหนที่มันติดชื่อโกคูในนั้นน่ะ พวก Exchange ได้ป่ะ อันนี้ไม่แน่ใจ Final Trump Card อันนี้โกคูมีอยู่แต่ทรังเด็กทรังเด็กได้ไหม Final Trump Card นี่ติดติดพวกทรังเด็กไหมวะ ไอ้ทรังที่เป็นแบบทรังโกเทนก็ได้ ไม่มีนะครับ ไม่มีทรังเด็กซูเปอร์ไซย่าสองไม่มีทรังเด็กก็อดใช้ไปอีกเช่นเคยนะ ส่วน All Out Struggle มีทรังเด็กไหม จำไม่ได้ อันนี้เหมือนจะไม่มีนะทรังเด็กไม่แค่โกฮัง ทรังเด็กไม่มี มีแต่โกฮัง ก็ใช้ไม่ได้ Connected Hope Connected Hope ใช้กับไอ้ทรังเด็กได้อยู่ครับทรังเด็กติดเนาะ โกคูก็ติด ใช่ไหมทรังเด็กติดไหมวะ จำไม่ได้ครับผม เนี่ยทั้งโตว่ะ ทั้งเด็กไม่มีเลยว่ะ ทั้งเด็กจัดยากมาก ซึ่งทำให้ตีแรงขึ้นเนาะ แต่ถ้าอยากจะจัดเน้นไอ้นี่แบมเบจิต้าแฟมิลี่ครับผม แล้วก็ใส่บูมาแดงแล้วก็ทั้งเด็กไป โอเค ทีมผมก็จะประมาณนี้เนาะกับการเล่นพวก ตัวลาวโหดๆใน Super Battle Road จะออกมาตัวแรกเลยไหมโอ้ออกมาตัวแรกเลย ตอนนี้ทรังมาแต่ไม่มีโกเทน แต่เราจะจับ เอาเอาเอาเดี๋ยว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 ไปกด auto เฉยอยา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 เอ้ยอยาเพิ่งโอ้โหเกือบไปแล้ว โอ้โหเกือบไปแล้วเรา โอเคครับเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น ดูความสามารถตัวนี้ก่อนผมไม่เคยหยิบตัวนี้มาใช้เลย ก็คือโจมตีไปปุ๊บมีโอกาสหลบถ้าไม่ตายศัตรูด้วยโอเคงั้นผมจะเพิ่มพลังป้องกัน ส่วนทรังอยู่ตรงนี้ไป อ่าเดี๋ยวผมให้ยิงไปก่อนแล้วกัน ยิงเบจิต้าไป เออเออถูกแล้วอ๋อรอบนี้มีโกคูในไอ้นี่แล้วนี่มีโกคูตอนไอ้นี่โหไม่ได้ครับ งั้นต้องเน้นยิงตัวนี้ว่ะ ไม่ได้ใช่ไม่ได้ใช่ไม่ได้ เสียดายว่ะ เสียดายมากครับ <laughs> ใช้ได้จะแจ่มกว่านี้หลบหลบหลบให้ดูหน่อย แม่ เออ ตอนนี้ผมไม่รู้ผมใช้ไม่เป็นเลยนะตัวเนี้ย ไม่เคยใช้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมใช้ผิดหรืออะไรไม่ถูกใจใครต้องขออภัยด้วย บางทีแบบเราอาจจะต้องแปลงร่างเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่รู้นะฮะต้องขออภัยด้วย โอเคห้าหมื่นสาม สามล้านเก้าครับผมนะเวจิต้าท่าเท่มาก Final Impact ครับผม บุบโอ้โห critical สวยครับ แล้วก็ stun โกคูได้ด้วย แล้วเราก็บวกพลังโจมตีอีกครับผม Raise Attack อีก ยิงโกคูอือหือ stun สองดอก โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์เราติดทั้งสองรอบเลยว่ะ โอ้โห ถือว่าดีมากครับ ส่วนโกเทนเดี๋ยวผมจะต้องย้ายว่ะ เอ้ย โอ้โห ไม่ตายด้วย โอ้โห ถึกมากครับ โกคูถึกมากนะต่อไปเบจิต้าได้เวลาฉายแสง โอเคครับ อยู่นี้ไป โกฮังอยู่นี่ไปดีแล้ว โอเค เบจิต้า เบจิต้าไม่คู่กับใครเลยอะโห เบจิต้าไม่คู่กับใครเลยครับ อาจจะต้องเลี้ยงหน่อยวะ เลี้ยงต้องเลี้ยงครับ ต้องเลี้ยง งั้นรอเบิ้ลไป ตอนนี้โกคูตายแล้วอะ จี้ผมควรเลี้ยงโกคูไว้นะ ผมเล่นพลาดครับ เราต้องเลี้ยงโกคูไว้ว่ะ เลี้ยง ต้องอาจจะต้องเลี้ยงโกคูแล้วเน้นฆ่าเบจิต้าไป โหรอบนี้เบจิต้าไม่ได้ทำ damage เลย อืมโดนลด Attack กับ Defense ไป อืมแล้ว stun ด้วย เอ้ย ตอนนี้มีความสามารถ stun เหรอเนี่ยเพิ่งรู้ โอ้ยฟรีอีกรอบนึงสิ ฟรีไปอีกรอบนึง สวยมาก รอบนี้ติด stun อยู่ปะ เอ้ยติดอยู่ครับ เอาดีวะอย่างงี้ ทรังลุย โหรอบนี้มา showcase สองตัวนี้ คือผมชอบสองตัวนี้มากเอาจริง แม้จะไม่ได้ใช้บ่อยแบบเท่าเมื่อก่อน แต่ยังไงก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมจะหยิบมาใช้เรื่อยๆแน่นอนสองตัวนี้ โหดเกิน โหดเกิน แล้วผมร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยไง มันมันเลยแบบมันโหดจนแบบโอ้โห มันจะโหดไปไหนวะ เก่งเกิน เก่งเกินครับไอสองตัวนี้ อันนี้ผมก็เล่นในด่าน Extreme Super Road ของจอมันบูซาก้าครับผมนะ จริงๆไปเล่นในด่าน Vegeta Family ก็ได้แต่ยังไม่เอาแล้วกัน โอเค รอบนี้เบต้องนิ่งๆเลย อยู่นี่ไป โอ้มันไม่เข้ากันนี่หว่า โอ้โห เบ เบ เบปัญหาหนักแล้วนะ โอเค โอเค งั้นให้นี่หลบไป ผมจะให้เบปิดฉากแล้วกัน เบปิดฉากได้ไหม เฮ้ย ให้เบปิดฉาก ลองดูซิไหวเปล่า เฮ้ย หลบเป็นไง เป็นไง หลบหลบ ไอตัวนี้มีอยู่ตัวเดียวผม อ๋อ มันตีแล้วมันก็ลด Attack Defense ได้เลยกูแจ่มแจ่ม แจ่มจริงไม่น่าหรอกคนนึง โอ้โห ทีนี้ ทีนี้ไม่ใช้นะเบ โอ้โห ทีนี้ดันไม่ stun นะเบ stun ตัวเองไม่ได้ไง <laughs> บอม ตายครับผมนะ โอเค โกฮังโกเทนคุปิโกโล เอาละ เราจะเล่นยังไงกันดี สีแดงมีอยู่ โอ้ stun ตรงนั้นไปเลย จริงๆผมให้โกฮังอยู่ตรงนั้นได้ เออไม่เป็นไร ตรงนี้ก็ได้ ทรังน่าจะไหวอยู่ ผมให้วิส ให้วิสไปก่อน ผมต้องใช้ของจริงนะ ผมไม่อยากจะเสี่ยงครับ จริงๆผมจะไม่ใช้ก็ได้ แต่ ผมไม่ชำนาญขนาดนั้น <laughs> ไม่อยากเสี่ยงตายเท่าไหร่ เดี๋ยวผมเหลือไว้ให้เบจิต้าแล้วกัน เดี๋ยวไว้ตรงนี้ ส่วนโกฮังผมปล่อยแล้วกัน ตีปิโกโลไป โกฮังผมปล่อยเลยแล้วกัน รอบข้างหน้ามันแทงได้อยู่ครับ รอบไอ้ข้างหน้ามันมีแต่ตัวแพ้ทางตีเรา โกฮัง โกฮังสามตัวตีเราไม่ค่อยมีปัญหาอะไร โอเค มาโกเทนทรัง ผมจะพยายามให้สองตัวนี้อยู่ด้วยกันนะ คือสองตัวนี้อยู่ด้วยกันมันดีครับ <laughs> ก็เลยต้อง เอามาสองตัวนี้อยู่ด้วยกัน ไม่งั้นแบบโอ้โห ไม่มีตัวหนึ่งผมรู้สึกว่าเหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งอะเหมือนแบบเหมือนตัวเราขาดไปข้างหนึ่งครับผมนะสำหรับสองตัวนี้ถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งหายไปมันไม่เก่งเลยไงความรู้สึกผมมันคืออย่างนั้นจริงๆโอเคมาโอ้โหโกเทนครูซ ใจเย็นเพื่อน โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคมาเบ โอ้โห ได้อยู่ไหมได้อยู่แหละมาจริงๆเบโต้ยิงโอเบโต้ยินหน้าก็ไม่ค่อยอยากจะให้เท่าไหร่โอ้โอ้ ใจเย็นเฮ้ยอีนี่ หลบหน่อยเอ้ยโอ้โห โอ้โหพลังโจมตีกูนี่ลดแบบรัวๆเลยครับ <laughs> เลือดกูลดแบบรัวๆโอเคเบจิต้าไป Final Explosion ตันให้ทั้งสามตัวโอ้โหไม่มีทางอ่ะอุ้ยได้ตัวหนึ่งก็ยังสวยอยู่ก็ยังสวยอยู่ได้ตัวหนึ่งโอเคถือว่าโอเคครับได้ตัวหนึ่งสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ได้โกฮังไปครับผมอือหือปิโกโลเอาให้ตายได้ไหมสวยเบจิโต้ซัดหน้ามันครับอืมส่วนซูเปอร์โรสรอบใหม่นี่ผมยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยนะยังจะหาเวลาไลฟ์ผมนะผมจะไม่ไม่เล่นนะผมจะไลฟ์แทนครับโอเคฮิวกลับมาฮิวตอนจบ turn ด้วยโอเคเฮ้ยโกเทนต้องไปข้างหน้าไอ้นี่โดน stun อยู่เออโกเทนต้องฆ่าไอ้นี่ให้ตายแล้วเราก็จบด้วยโกฮังบอกเลยทีมนี้โคตรเก่งอะตอนเนี้ยทีมนี้โคตรเก่งอะทีมจอมมันบูซาก้าเนี่ยตัว อี ซี เอ แบบขนมากันเพียบถ้าเบจิโต้สามปีได้รับการ อี ซี เอ เมื่อไหร่โอ้โหทีมมาจิบูซาก้าทีมโปตาล่านี่คือจะโหดจัดๆอะแต่ถ้ามันจะ อี ซี เอ พวกแบบไอ้สามปีก็คือโกจิต้าควรจะได้ด้วยนะไม่ใช่มันแบบเบจิโต้ตัวเดียวอะไรอย่างงี้แต่ผมไม่รู้นะว่าอ๋อแต่มันก็ไม่น่าปะผมไม่รู้นะว่าเจ็ดปีที่จะถึง เจ พี เนี่ยมันจะมันถึงแล้วแหละ เจ พี แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมี อี ซี เอ หรือเปล่าโอ้โหเบจิโต้ล้วนๆเลยเหรอตายละเอาไงดีเพื่อนเอาไงดีฮิวไปก่อนโอ้แต่รอบนี้ถือว่าเล่นง่ายมากเลยนะผมแทบไม่ต้องใช้ของเลยไม่เดี๋ยวผมใช้ของค่อนข้างประหยัดนะถ้าเทียบกับวันแรกๆที่เล่นน่ะกับ day one ที่เล่นน่ะรู้สึกว่ารอบนี้ประหยัดกว่าเอ้าได้โกฮังเหรอโอเคโหไม่น่าเลยว่ะผมไม่น่าใช้ของเลย <laughs> โอ้พลาดไปอันหนึ่งไม่เป็นไรพลาดไปอันหนึ่งไม่เป็นไรเฮ้ย stun เบจิโต้ได้คือสวยแล้วเฮ้ยขอให้ stun ได้เถอะเบอุตส่าห์เอา Final Impact มาแต่ไม่ได้ใช้ไอ้ความสามารถไอ้อันล่างแน่นอนนะผมเชื่ออย่างนั้น <laughs> ไม่ได้ใช้แน่นอนครับไอ้ได้คีสิบสองแล้วตีคลีเนี่ยเมื่อหน้าได้ใช้นั่นไอ้ Here goes วบก็ให้สองล้านห้าไม่คีด้วยโอ้โหลดไปกระจึงหนึ่งเบยิงเลยสามล้านหนึ่งไปโอกาสคียี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหสวยแต่ไม่คีไม่เป็นไรแต่ว่าเอานี่ได้ก็พอแล้วครับอืมคิวิโตะชินเออผมต้องอ่านความสามารถคิวิโตะชินก่อนต้องดูก่อนว่ามันทำอะไรได้ <laughs> ต้องดูก่อนว่ามันแปลงร่างแล้วได้ได้อะไรโอ้ไม่เห็นดีเลย All enemy อ๋อมันจะลดไอ้นี่ไปเลยเนาะแต่ว่ามันจะไม่หลบแล้วไม่ต้องแปลงอ่ะดีแล้วครับ <laughs> ตรงนี้ผมจะให้โกฮังเล่นก่อนแล้วกันแต่ว่าตัวนี้อันตรายแล้วครับผมจะไม่เสี่ยงแล้วกันวิสมาส่วนนายนั้นเก็บไปโอเคส่วนตัวนี้เก็บสองอันได้อยู่แล้วโอ้โหอันตรายจริงว่ะโหอันตรายมากเลยว่ะไอ้ข้างหลังเนี่ยดีแล้วผมใช้ของก่อนผมยังไม่แปลงร่างเบจิโต้นะเพราะแปลงยังไม่ได้ เฮ้ยแต่ว่าเรามาดีมากเลยโอ้โหความสามารถนี้โอ้โหไปไหนเนี่ยแล้วก็ดูใช้ไปเลยอันนั้นฮะ โอ้ไม่ได้แคร์เลยครับ ใช้ไปเลยไม่ได้ ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรขนาดนั้นโอ้โหสี่หมื่นแปด โอ้ยนายกระจอก มาเบจิต้าสามล้านหนึ่งโอ้แต่สามล้านหนึ่งเองอะ โอ้ยอุ้ย stun ให้หน่อยได้ไหมโอ้สวยเบ นี่ stun เวจิโต้นายต้องแสดงความแข็งแกร่งให้ดูโบไม่ได้แต่ตีคลีได้สวยอยู่นะ ไม่ได้ครับเสียดายมาก โอ้ไม่ได้ว่ะ ถ้าได้ stun นี่โอ้โหผมยิ้มเลยแต่ไม่ได้ว่ะไม่เป็นไร เสียดายนิดนึงแต่ไม่เป็นไร โอ้สองหมื่นสองหลบปะ <laughs> เฮ้ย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  calm down โอเค ต่อไปตานี่แล้วมา อุ้ย อุ้ย ยังเหลืออยู่ใช่ไหม งั้นผมให้ อุ้ยโกเทนทำไมทำไมเหนือกว่าทรังได้วะงั้นให้โกเทนลุยเลยครับ มันโดนลดพลังโจมตีไหมอ๋อลดพลังป้องกันเนาะ หมดวิสยังยังไม่หมดนี่เมื่อกี้เราเพิ่งใช้ไปตอนนี้ซูเปอร์ไอ Extreme Super Battle Road นี่คือแบบ หมูแล้วครับสำหรับด่านนี้นะถ้าคือใครมีแต่ว่าผมก็พูดไม่ได้หรอก โกเทนทรังเราร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะผมไม่อยากพูดแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวคนแบบบอกว่าเฮ้ยก็โอ้โหดูตัวมึงก่อนดิตัวมึงแม่งร้อยเปอร์เซ็นต์กี่ตัววะแล้วดู กูห้าห้ามันแทงไม่ได้เออผมไม่พูดแล้วกัน <laughs> แต่นี่ครับผมแล้วความเก่งกาจของเบจิต้า โอเคสำหรับใครที่อยากทำทีมที่ มีเบจิต้าแบบดีๆจริงๆนะนี่เลยครับ ทีมที่สามารถใส่ได้ทั้งสามตัวนะผมก็ <laughs> ผมแนะนำทีมนี้ที่ผมลองคิดดูนะมันอาจจะมีทีมที่ดีกว่านี้แหละอันนี้หลายผมไม่รู้ว่าหลายคนเขาจัดยังไงนะแต่นี่เลยครับ ทีมนี้เบจิต้า Family นะฮะกับ จี ที Hero เพราะฉะนั้นเราใส่โกคู จี ที มาครับผมแล้วก็ที่เหลือนี่ก็จะเป็นตัวละครแบบยังไงมีบูมาก็ตัวนี้ครับผมนะเบจิต้า and บลูมาครับผมในอันนี้ใช้ได้แล้วก็ ทรังเด็กทรังเด็กคือเอามาเล่นขำๆเฉยๆเนาะมันก็เก่งพอใช้ได้อยู่มันมาตัวแรกก็ปล่อยมันไปโอเคมีทั้งโกคูและเบจิต้า แล้วไม่ใช่ทั้งโงกุและเบจิต้า แสนหนึ่ง โหแต่ละตัวนี้ขึ้นแสงนั่นเลยเนี่ยโอ้โหแต่ละตัว <laughs> เบจิต้าก็แสน แต่ว่าถ้าไปถ้าเทียบแล้วเบจิต้ายังตีเบาอยู่นะ อ่ะถ้าถ้าลองจับแยกกันดูอะ เบจิต้าแสนเจ็ดเอ้ยสองแสนสองเลยเหรอวะโอ้โห สองแสนแปดงั้นก็ต้องเป็นอย่างนี้ถ้าจะเอาให้แรงสุดนะในบรรดาทั้งหมดนี้ แสนเอ๊ะ อ๋อมันต้องอ๋ออันนี้แสนเก้าอ๋อมันคู่ใครได้บ้างโอ้โหมีแค่สองลิงก์เอง มันก็ไม่ได้ดีมากเห็นไหมผมบอกแล้วมันไม่ได้ดีมาก มันไม่ค่อยดีขนาดนั้น แต่ก็ใช้ได้อยู่ครับมาเบจิต้าลุยคือไอเบตบเบไอเบกับบูมาโดนตบนี่คือแบบ มันมันอยู่กับใครไม่ค่อยได้ครับโอ้โหสองล้านห้าทีเดียวน็อกเอาท์เลยมีโอกาสตี critical ด้วยเพราะมีโกคูอยู่ครับ แต่โกคูต้องโจมตี turn เดียวกันนะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าไม่เจอด่านไหนที่ไม่เจอโกคูเนี่ยแนะนำให้เอาโกคูอยู่กับเบจิต้าไปเลยแต่เมื่อกี้ผมน่าจะทำพลาดไปรอบที่รอบต่อไปจะตีได้ไม่แรงแต่นี่ก็ทีมเอาไว้เล่นขำๆนะผมแนะนำให้เอาไปลงด่านอะไรยากๆนะเล่นขำๆพอครับเล่นเก็บเหรียญอยากจัดทีมอะไรจัดครับแต่แบบถ้าเอาไปลงด่านยากๆจริงผมแนะนำยาดาวลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นจริงๆไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วครับเอาบูมาไปถ่วงซะเปล่าๆบูมาที่จะเอาไปได้อะบูมาเด็กอะบูมาเด็กก็ใช้ไม่ได้มันต้องเล่นกับเบจิต้าเนาะ ต้องมีอะไรที่สามารถให้สองตัวนั้นอยู่ด้วยกันได้ครับ ซึ่งยากบูมาต้อง Connected Hope บูมาต้อง College Body and Mind บูมาร่างชั่วร้ายอะไรเงี้ย บูมา จี ที อ่ะมันยังมีพอมีหวังอยู่บูมา จี ที อ่ะ ที่เป็นการ์ดเขาเรียกว่าอะไรการ์ดในอีด่าน story อ่ะเหมือนจะมีอยู่ เบตบนี่เน่เราเรามาดูนี่ดีกว่าโอ้โหไม่ได้เห็นนานนะผมตัวนี้มาดูเบจิต้า ปกป้องเมียแต่ผมเรียกเบจิต้าตบเมียดีกว่าง่ายดีเฮ้ยจะอ๋อกล้าดียังไงมาทำบูมาของข้าเออ อืม แล้วก็นี่โคตรชอบเลยนะผมชอบอันนี้มากเลยถ้าเคาน์เตอร์นี้ที่ผมชอบมากแต่เสียดายครับมันกากไปแล้วอ่ะรอ อี ซี เอ ครับตัวนี้ รอตัวนี้ อี ซี เอ แล้วอยู่ได้หลาย cat มากขึ้นคือถ้าจะ cat cat เบจิต้าใช่ป่ะถ้าผม อันไหนที่สามารถอยู่คู่โกคูได้บ้างอะ คิดไม่ออกจริง <laughs> อันไหนที่สามารถอยู่กับโกคูได้บ้างในเบจิต้า Family ซึ่งมันไม่ค่อยมีนะครับนอกเสียจากว่า เล่นได้ ก็คือต้องเป็นเบตัวร้ายครับผมนะเบไอ แอล อาร์ ตัวร้ายตัวนั้นโอ้โห เรียบร้อยแปดรูปไปเลย จี ที จี ที ผมก็ยังได้อยู่ตัวเดียวนะเบจิต้านี่ผมได้มาสองเส้นทางแล้วมั้งใช่ไหมเบจิต้าผมได้มาสองเส้นทางแล้วเอ้ยสามแล้ว ไอ้นี่นี่คือผมแลกด้วยซ้ำนะเนี่ยไอ้เนี่ย ไม่ออกเลยนะตั้งแต่เล่นมาคือผมแลกครับตัวนี้มันไม่ได้จริงๆ ส่วนไอ้เบนี่โผล่เอาโผล่เอา โผล่แบบมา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  คือตอนแรกผมว่าอุ้ยเบจิต้ามันดีกว่าอยากได้เบจิต้าสุดท้ายเป็นไงมาเพียบเลยครับโกคูไม่มาเลย ซึ่งหลายคนบอกโกคูดีกว่ามันมันก็แล้วแต่การใช้งานด้วยครับ โอ้โหโดนเป็นแสน บ้าบอไอ้นี่โดนสี่ล้านมาเน่ เออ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 อืมเฮ้ยอันนี้โดนสีแดงนี่ต้องต้องแรงดิ เอ้ยอย่าอย่าอย่าฆ่าหมดนะเว้ยโอ้โหห้าล้านเลยเหรอเบเบเขาเก้าสิบเบผมเจ็ดเก้าเออก็ว่าอยู่ นี่เบเขาไม่ใช่เบเรา โอ้โห เฮ้ยทำไมเดือดจังวะ <laughs> เบเขาเดือดมากก่อนไปเรามาเปิดกาชา Step Up กันดีกว่าผมนะยังเหลืออีกสองรอบมาเปิดกันดีกว่าครับผมเรา เปิดกันแบบไม่ต้องกดอะไรทั้งนั้นอันนี้จะเป็น แอล อาร์ ตัวเก่าอยู่ครับแต่ แอล อาร์ ตัวเก่าที่ผมอยากได้ก็มี แอล อาร์ แอล อาร์ Goku Black ใช่ เฮ้ย give it to me now quick ครับผมเบจิโต้เบจิโต้เฉยๆโอเค ขอข้างทางได้ไหมไม่เอา เขาเรียกว่าอะไรไม่เอาไอตัวหน้าตู้อ่ะไม่เอาหน้าไม่เอาหน้าตู้อ่ะไม่เอาตัวแบบตัวเก่าอ่ะ ไม่เอาแบบการันตีได้ไหม ฮะ จี ไอ โอ้โหสิบเจ็ดครับเฮลไฟเตอร์อือหือซาตาน จี ที หัวเหม่งมาเชียวอือหือราดิสตัวนี้ โอ้โหบีเดล โอ้โหเชนโอ้โหฟิเซอร์ โอ้โหฟาชา โอ้ยโอเค โอเค เซลตัวนี้ผมก็ยังไม่มีถือว่าโอเคครับผมนะได้เซลมาอีกตัวแล้วอ่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมตามหาอยู่เลยครับผมนะเซลโอ้โห ยอดในมาหาเราแล้วต่อไป เฟสต่อไปครับผมนะจะเป็นตัวร้ายหรือตัวดีที่เป็นตัวใหม่ครับผมนะตัวใหม่การันตีซึ่งผมโอเคมากเลยเพราะว่าจะเป็นตัวละครตัวใหม่ที่ผมยังไม่มีก็ลองมาดูดีกว่าว่าตัวไหนผมยังไม่มีบ้างและเป็นตัวละครหลายตัวที่ผมยังไม่มีเลยนะโกฮังวีเดลโบรลี่อะไรพวกนี้ครับผมนะก็หวังว่าจะเป็นตัวละครที่ผมไม่เคยมีแล้วกันโอเคมา มาดูดีกว่าผมนะเป็นตัวละครด็อกคังเฟสรุ่นใหม่แล้วครับผมโอเคเบจิต้ามาเนี่ยมากันอีกแล้วแปลงร่างอีกครั้ง เห็นซีนี้จนเบื่อแล้วเว้ย เห็นซีนี้จนเบื่อแล้ว เห็นเวจิโต้มาแบบยิ้มยิ้มนะก็ยิ้มนะแต่เวจิโต้ชอบมาแต่ตัวเก่าอ่ะใครเป็นบ้างไหมใครเป็นบ้างไหม แบบเอ้ยเวจิโต้มาเอายิ้มโอ้โหลื่นละเลงสุดท้ายเป็นไงโอ้โหแต่ละตัวที่มันให้มา โอ้โห คิวอีครับอืมวีเดลครับอืมเจ้าสื่อครับโอ้โหข้างตู้ไม่มีเลยข้างทางไม่มีเลยต้องไปลุ้นการันตีอย่างเดียวว่างั้นโอ้โหตัวสุดท้ายยัง โอเค fake เอา fake เอามาป๊อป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 อืมนุ่งโกหังอีกแล้ว โกหังอีกแล้วโอ้อีกตัวได้ไหม โหฮะโอ้ให้โกหังมา เฮ้ยทำไมต้องเป็นเองวะ อยากได้ตัวอื่นอ่ะไม่ได้อยากได้เองอ่ะอยากได้ตัวอื่นอ่ะอยากอยากได้โกหังเด็กอ่ะอยากได้เองตอนที่เด็กกว่านี้ ตอนนี้คือโตไปไม่น่ารักแล้วอ่ะนะโตไปไม่น่ารักแล้วอ่ะนะไม่เอาอ่ะไม่อยากได้ ไม่อยากได้โอ้โห แม่งเอ้ยแต่ละตัวเออแล้วก็มีกาชาเบจิต้าตัวใหม่มาให้เปิดด้วยผมนะแต่ไม่แนะนำครับข้ามไปเลยโอเคงั้นผมก็ขอจบคลิปที่นี้เพียงเท่านี้ครับกับการมารีวิวมาจินเบจิต้าเนาะครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคก็ขอจบคลิปแต่เพียงนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป Dokkan Battle ดีต่อไปด้วยนะฮะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับผม